สองหนึ่งสองสองสองสี่สองสามหกสองสี่แปดสองห้าสิบสองหกสิบสองสองเจ็ดสิบสี่สองแปดหกสองเก้าสิบแปดสองสิบเป็นยี่สิบสองสิบเอ็ดเป็นยี่สิบสองสองสิบสองเป็นยี่สิบสี่ ห้าหนึ่งห้าห้าสองสิบห้าสามสิบห้าห้าสี่ยี่สิบห้าห้ายี่สิบห้าห้าหกสามสิบห้าเจ็ดสามสิบห้าห้าแปดสี่สิบห้าเก้าสี่สิบห้าห้าหก ห้าสิบเอ็ดเป็นห้าสิบห้าห้าสิบสองเป็นหกสิบ แล้วก็สิบสิบสองหนึ่งสิบสองสิบสอง
คณิตศาสตร์ก็จะมีแล้วก็มีสูตรของคณิตศาสตร์
ใช่นี่มันมีสูตร
ค่ะใช่ค่ะ อันนี้เป็นการประกวดการแข่งขันนะคะที่นักเรียนเป็นคนออกแบบเอง
ครับ อ๋อเนี่ยนะครับ
แล้วก็นำไปสู่ภาพวาดตรงนั้นนะคะ
ครับอันนั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะก็คือให้นักเรียนออกแบบแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นภาพวาดตรงนั้นค่ะ
ครับ
เพื่อสร้างแหล่งเรียนรู้ของคณิตศาสตร์ค่ะ
ทั่วเลยเนาะ
ค่ะตึกคณิตศาสตร์ก็จะเป็น
อันนี้ขึ้นเรียนทุกวันไหมคะเนี่ย เหรอชอบไหมคะสูตรคูณแบบนี้ค่ะ แล้วได้
ได้แล้วรออะไรอ่ะ
<laughs> แล้วได้ท่อง แล้วแล้วแล้วได้ท่องไหมคะน้องน้องได้ท่องไหมคะ
ห้องครับห้องครับ
อันนี้อันนี้ตึกแม่สูตรคูณเนี่ยเขามีทั้งหมดกี่ตึกคะที่มีแบบนี้ค่ะ
ตึกเดียวครับ
ตึกนี้ครับ
ตึกเดียว
คณิตศาสตร์
อันนี้เขาเรียกตึกอะไรคะ
คณิตศาสตร์
คณิตศาสตร์อืม แล้วแล้วเราจะมาเรียนเนี่ยวันอะไรบ้างคะ
ทุกวันนะครับก็มีคาบเรียน
อ๋อ
มันจะเป็นคาบเรียนครับ
อันนี้มีตั้งแต่แม่ไหนถึงแม่ไหนคะที่เราท่อง
มีที่บันไดเนี่ยแม่สองแม่สองถึงแม่สิบสอง
แม่สองถึงแม่สิบสองถูกต้องไหมคะ ได้ท่องกันไหมอ่ะ
ท่องครับ ห้าหนึ่งห้าห้าสองสี่เก้า
อ่ะเดี๋ยวท่องพี่ฟังหน่อยอ่ะไปน้องเดินไป
Let's go
ห้าหนึ่งห้า
ห้าสองสี่ห้าสี่ห้าห้า
อ่ะ
สี่
อ่ะ
ห้าแปดสี่ห้าเก้าสี่ห้า
อันนี้มีกี่ชั้นนะคะ
เนี่ยครับตัวชั้นนี้ชั้นนี้ครับ
ชั้นชั้นนี้ชั้นที่เท่าไหร่คะ
เฮ้ยมีแม่ที่สามเลย ตอนนี้ชั้นชั้นสามชั้นสามครับสาม
ชั้นสามมีทั้งหมดกี่ชั้นคะ
สามครับ
สามชั้น อ๋อมีสิบสองแม่
สิบสามครับ
สิบสามแม่เนาะ
ครับ
สาเหตุนะคะที่เราทำสูตรคูณที่บันไดทางขึ้นนะคะของตึกอาคารห้าอาคารห้าจะเป็นกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ค่ะที่เราทำสูตรคูณนะคะเนื่องจากว่าเด็กม หนึ่ง ปัจจุบันเนี้ยค่ะเขาเจอวิกฤตของโควิดระบาดมาสองปีการศึกษาที่ไม่ได้เรียนในโรงเรียนเลยเขาต้องเรียนออนไลน์ที่บ้านนะคะทำให้เด็กอะค่ะไม่สามารถท่องสูตรคูณได้เหมือนเด็กสมัยก่อนนะคะเราก็เลยมีแนวคิดที่จะฝึกทักษะนะคะแล้วก็การท่องสูตรคูณนะคะเพราะว่าคณิตศาสตร์เนี่ยค่ะสูตรคูณเป็นสิ่งที่จำเป็นมากทำให้เราก็เลยถ้าเด็กเดินขึ้นอาคารนะคะเด็กก็จะต้องท่องสูตรคูณไปตามบันไดค่ะก็วันนี้เราจะเห็นได้ว่าชั้นล่างสุดจะเป็นแม่ง่ายๆแม่สองแม่สามจนกระทั่งพอขึ้นถึงห้องคณิตศาสตร์จะเป็นแม่สิบ สิบเอ็ด สิบสองค่ะ
แล้วเด็กเขารู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็คือจากที่เราเรียนในห้องเรียนเนี้ยค่ะก็คือสามารถเด็กสามารถท่องสูตรคูณได้ค่ะเพราะว่าเขาเดินผ่านทุกวันนะคะเขาก็จะจำตัวเลขเหล่านั้นได้ค่ะ
จะใช้แค่อาคารเรียนอาคารอื่นไม่มีใช่ไหมคะ
อาคารอื่นไม่มีค่ะเพราะว่าเด็กอะค่ะจะเรียนคณิตศาสตร์ทุกวันเด็กก็ต้องขึ้นอาคารนั้นทุกวันแต่ละอาคารก็จะเป็นแต่ละกลุ่มสาระค่ะ ส่วนภาษาไทยก็จะมีก็จะมีภาษาไทยที่เป็นบอร์ดนิทรรศการนะคะบอร์ดนิทรรศการเกี่ยวกับการฝึกอ่านค่ะมีโครงการหมอภาษาที่จะฝึกทักษะการอ่านเหมือนกันก็อยู่ขึ้นกับว่ากลุ่มสาตึกไหนเป็นของกลุ่มสาระอะไรค่ะ
คือจากการที่เราทำ พี แอล ซี กลุ่มสาระคณิตศาสตร์นะคะเราพบว่าปัญหาเรื่องของเด็กท่องสูตรคูณเนี่ยนะคะไม่ได้หรือเอ่อจำไม่ได้นะคะเราก็เลยมาติดที่ขั้นบันได เด็กเห็นทุกวันทุกวันเด็กเขาก็จะท่องนะคะแล้วจะเกิดความเข้าใจที่คงทนด้วยในรูปของสีแล้วก็ขนาดตัวอักษรนะคะพอเด็กเขาได้สีได้เห็นสีได้เห็นภาพแล้วเขาเดินขึ้นทุกวันทุกวันเนี่ยเขาจะท่องนะคะท่องไปทุกวันทุกวันเนี่ยจะทำให้เกิดความเข้าใจที่คงทนแล้วเวลาในการเรียนการสอนเนี่ยอย่างเช่นเราถามว่าห้าคูณแปดเด็กก็ไม่ต้องไล่มาห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบเด็กเขาสามารถเกิดความเข้าใจเกิด concept ได้เลยว่าห้า แปด สี่สิบโอเคค่ะ